โอ้ ลืมเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ทื่นซั่นตั่ว
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เพชรสิพามาเบิงเตาพิซซ่าใหม่ค่ะเพิ่งซื้อมามื้อวานนี่ค่ะมื้อนี้สามีก็จัดการทดลองเด้อค่ะเด้อว่าสิเป็นจั่งใดเตรียมพร้อมสำหรับมื้ออื่นค่ะน้องชายกลับมาค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ พิซซ่าซื้อมาใหม่ๆค่ะ โอ้ยมีความสุขของเล่นใหม่ว่าซั่นตั่วเพิ่นตื่นเต้นขนาดไล่ให้ลูกให้เมียไปตกปลาไปเล่นน้ำกลับมาก็เตรียมพิซซ่าไว้ท่าค่ะ พอได้เวลาก็โทรตามฟ้าวมาฟ้าวมาพิซซ่าแล้วแล้ว พวกเพชรก็เลยต้องฟ้าวมาค่ะ เบิ่งหน้าพิซซ่าก้อนแรกก็สิเป็นไหม้ๆแหน่เนาะค่ะเนาะก้อนต่อไปมันก็จะดีขึ้นค่ะ
ขนมจีนบ่ค่ะบ่แม่นค่ะก๋วยเตี๋ยว โอ้ย มาม่ามาม่าโอ้ยพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าบ่พอกินค่ะ หมายถึงพิซซ่าบ่อยู่ท้อง เลยซัดตำบักหุ่งซะพู้นน่ะตำบักหุ่งรอบดึกค่ะสิซัดกันกับลูกสาวค่ะ รับปากเขาว่าสิตำบักหุ่งให้กินเนาะบ่มีเวลาค่ะบ่มีเวลามื้อนี้มีเวลา ก็เลยตำให้เขาซะ มาเบิ่งมาเบิ่งตำบักหุ่งนำกันเด้อค่ะครกก็ใหญ่ใหญ่ค่ะ โอ้เหี่ยเหี่ยพี่น้องเหี่ยเอาตัวเหี่ยแหละซิม บ่ต้องปรุงหลายรอบค่ะ ปรุงรอบเดียวจอด แซ่บๆเพราะว่ามันแซ่บนำอิหยังรู้บ่คะ นำมะเขือเทศ กินพิซซ่าแบบว่างั้นเนาะ ต้องเอาส้มๆนี่โรยนี่โรย กลิ่นหอมกระเทียมเต็มที่ค่ะมื้อนี้ ไม่ต้องห่วงบ่ได้เฮ็ดงาน เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยมาเมนูรอบดึกตำบักหุ่งเหิมกับข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะ สิได้ซัดกันกับลูกสาวสองคนละบาด กินใส่จานดูดีมีสกุลนิดนึงนะคะเนาะ ต่อไปก็บ่รับประกันแล้วค่ะ โอ้ย ทันได้เอาเข้าปากจะเหี่ยล่ะ บอกแล้วอาหารชาติไหนก็ บ่อยู่ท้องคืออาหารชาติอีสานเนาะค่ะ ลงทุนไปเก็บผักเอง ผักระวังนิดนึงค่ะ หักเร็วแฮง สงสัยลูกชายเนาะค่ะ กับหมู่เพิ่นไปตีเทนนิส เนี่ยหูค่ะ ไม่ค่อยเผ็ดหรอก ว้า เส้นขนมจีนของญี่ปุ่นบ่ผ่านเลย มันมีกลิ่นอับๆหรืออะไรก็ไม่รู้
Kjøpte ikke du den fra Vietnam?
เวียดนามหรืออะไรไม่รู้ แม่เอ๋ซื้อมา
Den var altfor tynn.
เวียดนามหรือญี่ปุ่น
Jeg vet ikke hvilken du mener. Men den hjemme var altfor
นั่นแหละมาม่าเอามา
Jeg tror det var Vietnam.
เวียดนาม มาว่าได้กลิ่นเหมือนอะไรสักอย่าง กลิ่นเหมือนสบู่ ตะเว็นก็สิตกดินละค่ะ ตอนนี้กี่โมงไม่รู้ 3 ทุ่มหรือยัง
Ja.
ขนาดเพิ่งกินพิซซ่าลงไปเนาะค่ะเนาะ ว่าสิกินเมี่ยงปลา อาจจะบ่ได้กินแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ นั่งอยู่ดีๆ เรือแปลกประหลาดก็มาแล้วค่ะ พี่น้องคะ เบิ่ง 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 เรือรบหรือเปล่าคะ สิเบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งไกลๆ เด้อ เรือลำนี้บ่เคยเห็นค่ะ เพชรบ่เคยเห็น เอ้า เขาซูมจั่งใด ซูมก็บ่เป็น เดี๋ยวๆ เดี๋ยวเรือก็สิผ่านออกมานะคะ ทะลุอุ้มค่ะ ทะลุอุ้ม เพื่อนๆ เห็นบ่คะ เรือกำลังผ่านไปค่ะ เป็นเรือที่เพชรบ่เคยเห็น นึกว่าแต่เรือรบบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากโดยวิว 3 ทุ่มกว่าของนอร์เวย์นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังค่ะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าเพชรสิพาไปอยู่แถวใดของนอร์เวย์ค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ